สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเล็ก เจ พี ออโต้คาร์ครับวันนี้ผมจะพามาชมรถ อีโคคาร์ราคาพิเศษประหยัดน้ำมันผ่อนสบายกันทั้งหนึ่งคันนะครับมาชมกันได้เลยครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Nissan Almera สี่ประตูนะครับเอ่อเครื่องนะครับ หนึ่งจุดสอง Eco Car นะครับครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับไฟนะครับผมสภาพสวยงามครับผมรถปี สองพันสิบห้า กระจังหน้าโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับผมให้ผมจะพาเดินดูรอบๆคันนะครับผม ยางนะครับปีใหม่นะครับรถปี สองพันสิบห้า แต่ยางปี สองพันสิบแปด นะครับเสาอากาศโอเคสวยงามมือจับเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ฟิล์มสวยอยู่เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนเลยใช้ได้ยาวๆยางก็ใช้ได้ยาวฟิล์มก็ใช้ได้ยาวๆนี่มี ชุดแต่งขึ้นมาอีกนิดนึงตัวแต่งขึ้นมานี้ไฟท้ายสวยงามไม่มีแตกครับถ้ามีแตกเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้แต่เราซื้อมาไม่มีแตกเกียร์ ซี วี ที มีเซ็นเซอร์ให้สามจุดนะครับผมด้านหลัง แล้วก็ข้อดีของมันอีกหนึ่งข้ออันนี้ก็เปิดฝาท้ายผ่านกุญแจได้ครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผมภายในนะครับผมค่อนข้างกว้างขวางยางอะไรแม่แรงครบกว้างมากเป็นรถอีโคคาร์นิสสันอย่างนี้ดีกว่านิสสันเนี่ยเป็นรถ อีโคคาร์ค่อนข้างใหญ่สุดแล้วในบรรดาตระกูลรถอีโคคาร์สี่ประตูมาต่อกันที่ภายในนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะครับผม มาดูเก็บเก็บของก่อนโอเคเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะอยู่ครับตรงนี้จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้อ่าแล้วก็วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยหรือว่าวางพวกเอ่อของอะไรที่เราต้องการที่จะชาร์จอะครับผมวางตรงนี้ได้เลยมีที่วางแก้วน้ำมาให้สองแก้วครับผมแล้วก็มีที่ชาร์จแบตตรงนี้ให้อีกหนึ่งจุดตัวนี้แอร์แบ็กซ้ายขวานะครับผมเบาะนวมใช้ได้ไม่มีขาดสวยงามครับเบาะแล้วก็เรื่องของทางด้านคอนโซลพวกปุ่มกดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำการตรวจเช็คและไม่มีแตกไม่มีหักแล้วก็สภาพอยู่ในการใช้งานสมบูรณ์สิ่งทุกอย่างมัลติมีเดียอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องแอร์เรื่องความเย็นอย่างเงี้ยรับประกันจากทางเราได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นะครับกระจกก็ได้เป็นไฟฟ้าแล้ว สำหรับนี่ โอเคนะครับตรงด้านคนขับนะครับมีกระจกสองให้เดี๋ยวขอดูค่ะด้านนี้ไม่มีไฟใช้งานได้ปกติฟิล์มเป็นลามิน่านะครับผมแล้วก็คันนี้ได้ทำการสปาเรียบร้อยจากทางเราแล้วไฟมีสองจุดเดี๋ยวผมลองนั่งตัวผมนั่งเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกครับว่านิสสันเนี่ยครับนิสสันมันจะทำรถออกมาได้ค่อนข้างใหญ่ครับผมนี่นั่งสบายๆเลยโอเคเนี่ยสบายมากครับผมผมจะพาไปดูกันที่ด้านหลังต่อนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับรถราคาแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทดูตัวผมเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะดูผมนั่งเนี่ย เหลือเยอะมากครับผมหัวก็ไม่ติดนะครับผมนั่งกว้างมากแล้วตรงนี้นะครับ มีที่พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกสองอันนะครับ ถ้าใครคิดจะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งลองมาดูคันนี้กันครับราคาผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นผ่อนนะครับที่ สี่พัน บาทเหมือนพี่ซื้อมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับผมมาต่อกันที่ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดู ด้านหน้านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรถอีโคคาร์เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมต่อภาษีถูกด้วยแล้วก็การ maintenance เครื่องค่อนข้างใหญ่ครับ maintenance ง่ายรถของเรารับประกันการโอนทุกคันนะครับผมไว้ใจได้เลยนี่สวยมากฝากระโปรงก็ไม่หนักจนเกินไปครับ ใครที่มองหานะครับรถเขาเรียกว่าไงอ่ะในยุคเศรษฐกิจเนี้ยนะครับรถอีโคคาร์เป็นรถที่ตอบโจทย์มากนะครับผมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาทได้รถปีใหม่ สองพันสิบห้า ยางปี สองพันสิบแปด ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วปีเต็มไม่ต้องเปลี่ยนใช้งานได้อีกยาวๆฝนตกไม่เปลี่ยนนะครับผม คันนี้ผมมองว่ามันคุ้มมากเลยในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับผมขับสบายๆครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครที่กำลังจะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งหรือว่าจะหารถเล็กๆเบาๆราคาผ่อนเบาๆไว้ใช้งานผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้นะครับ Nissan Almera คันนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมเล็ก เจ พี ออโต้คาร์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ